ฉันไม่เคยยอมให้ใครทั้งนั้น ฉันไม่เคยทำอะไรให้ใคร เมื่อแพ้ให้เธอทั้งหัวใจ เหตุผลมันคืออะไร ฉันที่หลายคนบอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคนไหนไหน ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้ ถ้ามีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉันสัญญา ถ้าฉันยังมีลมหายใจ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล ฉันสัญญา โอ้ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ
ก็ขอบคุณสำหรับ วี ที อาร์ ผมเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับก็เลยนึกว่าจะส่งต่อให้เพื่อนก็เลยโอ้
อ๋อ ด้วยความที่อย่าเพิ่งแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับค้างไว้ก่อน ด้วยความที่วันนี้เป็น นอกจากเป็นวันที่เราจะมาเจอกันนะครับ ก็ยังเป็นวันวันคล้ายวันเกิดของน้องบอสด้วย รู้ไหมครับว่าปีนี้ตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว
รู้ สิบเจ็ดครับผม
เออนะฮะแต่นอกจากบอสอายุสิบเจ็ดคนที่ดีใจไปไม่แพ้บอสวันนี้ที่บอสอายุสิบเจ็ดปีและประสบความสำเร็จขนาดนี้ใครรู้ไหมฮะ คุณพ่อคุณแม่ของน้องบอสนะครับขอเสียงปรบมือ ให้คุณพ่อแม่น้องบอสครับบนเวทีด้วยนะฮะขึ้นบนเวทีเลยนะครับเชิญเลยนะครับ อ่า คุณแม่เอ่อแอบไปตับปลาบปลื้มที่ไหนครับผมเชิญบนเวทีนะฮะ อย่าให้ได้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเป่าเค้กพร้อมกันเลยนะครับภาพจะได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคุณแม่ครับอ้าวปรบมือคุณแม่หน่อยเยี่ย
มา มาฝั่งนี้
นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อ่ามาฝั่งนี้เออนะฮะแล้ววันนี้ก็เหมือนพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับร่วมกัน Happy Birthday พร้อมๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม Happy โอ้โห นี่ ขอใหญ่มากเลยทีเดียว ขอนานมากเลยนะฮะโอเคนะครับนอกจากนั้นแล้วอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับไหนๆก็เป็นผู้ใหญ่ของเอ่อ พวกเราด้วยนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องบอสด้วยอวยพรลูกชายสุดหล่อหน่อยครับคุณพ่อเชิญก่อนครับ
พ่อพ่อตื่นเวที
ก็ งานลูกความจริงพูดกันว่าอะไรฮะแบบว่าป่ะ พ่อก็เอาคำหมายว่าก็ ก็ขอบคุณนะครับที่ว่า แฟนคลับทุกคนน่ะดีกับน้องบอส ก็เลยไม่รู้คำว่าแฟนคลับคำนี้มันแปลว่าอะไร ความรู้สึกว่ามัน ผมว่ามันแฟนคลับแปลว่าญาตินะญาติที่ว่าไม่ได้มาจากสายเลือดเดียวกัน แต่มันมาจาก สายใยครับผมขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ
ก็นานเพราะว่ามันปริ่มครับมันปริ่ม มันก็ไม่รู้จะพรั่งพรูออกมายังไงนะฮะโอ้ดีจังเลยคุณแม่ครับอย่าให้แพ้นะฮะปลื้มปริ่มเหมือนกันนะครับคุณแม่ครับเชิญครับคุณแม่ครับ
ก็วันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกก็ขอให้
ครับ
เขามีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองดีๆ อายุสิบเจ็ดแล้วก็โตขึ้นมาอีกปีหนึ่งเราก็แก่ไปอีกปีหนึ่ง
อ้าวซะงั้น
<laughs> ก็ขอให้มีความสุขกันละกันตั้งใจทำงาน แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูแลน้อง ก็ขอให้รักน้องตลอดไปค่ะ
ให้คุณแม่ แต่ยังไม่หมดสิครับ น้องบอสครับ นอกจากคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ใหญ่ที่เรารักแล้ว ยังมีฮะ
มีเหรอครับ
ผู้ใหญ่หนึ่งท่านนะครับ ที่ผมอยากจะให้ได้มีโอกาสพูดนะฮะครูใหญ่ประจำบ้านเรานั่นเองนะครับผมนะฮะ
อ๋อ
เป็นลูกชายดูแลกันมาต้องขอนิดหนึ่งครับผม ฮะคุณรักเชิญครับ
ครับ ก็
นะครับ
ก็อีกแล้วโอ้ย
ก็
ครับ อยากให้อยากให้มีความสุข
ครับผม
นะครับ คือ ผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่า ว่าในรอบร้อยคนผมเห็นมันยังไงอ่ะ คือคือเราจะจำได้ไหมครับว่าเด็กมันเยอะมากผู้ชายที่หน้าตาดีๆร้องดีๆบุคลิกโดดเด่นน่าสนใจ แต่เออถ้าเกิดว่าหน้าตาแบบนี้ความสามารถเท่านี้เนี่ย
อันนี้ใช่คำชมหรือเปล่า
อันนี้แค่เปิดหัว
อ๋อเปิดหัว
คือแต่พอพอโชคดีครับที่ได้สัมผัสถึงจิตใจของเขาคือถ้าพูดถึงความสามารถของเขาเนี่ยเขาอาจจะ ไม่มีใครมองเห็นหรอกรอบร้อยคนผมเชื่อว่าพอเลือกเขาเข้ามาก็ยังมีหลายคนที่ยังสงสัยว่าไอ้นี่มันเป็นใครมาจากไหนวะ แล้วแต่โชคดีที่เราได้โชคดีที่ผมและคณะกรรมการได้สัมผัสจิตใจที่ดีงามของเด็กคนนี้ว่ามันไม่มีมลพิษเลย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าถ้าเรารู้สึกรักเขาได้ ผู้ชมก็จะรักเขาได้แบบนี้เหมือนกัน
ขอบคุณครับ
แล้วพอมาวันนี้ก็ก็ได้สัมผัสได้เห็นจริงแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าที่ก็นั่งยังรู้สึกว่าเออโชคดีเนาะที่ที่เราไม่ได้มองข้ามเด็กผู้ชายคนนี้ไป แล้วก็ให้โอกาสเขาให้ความรู้ให้ให้การศึกษาที่ทำให้เขาได้มีพัฒนาการอย่างที่พ่อแม่เขาคาดหวังอย่างที่ตัวเขา ทำสู้ด้วยความกตัญญูเพราะฉะนั้น ผมพูดได้เลยว่าต่อไปจะมี เอ เอฟ แปด หรือ เก้าสิบ อะไรไม่รู้ก็แล้วแต่แต่ว่าในความรู้สึกของผมบอสก็จะเป็นลูกศิษย์ที่ผมรักมากมากๆหนึ่งคนแล้วคิดว่าเด็กคนนี้ไม่ไม่มีวันที่จะ ตกต่ำหรือไปในทางที่ไม่ดีแน่นอนก็ฝากให้ช่วยประคับประคองด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รักนะครับ
พูดพูดซะยาวเลย
ซะยาวเลยนะครับ อยากจะถ่ายเป็น วี ที อาร์ เก็บไว้ให้คุณรักเลย